จ้าพ่อแม่พี่น้องสู่หูสู่คนจ้ามาเด้อมากินตำมะกอ ตำมะกอตำเองพี่น้อง ทอดปลาหมึกซิมบ่เราจะมาหั่นแซ่บๆ เดี๋ยวจ้าผักแวน ผักแวนนี่กินกับซุปหน่อไม้แซ่บๆด้วยพี่น้อง ซุปหน่อไม้แกงหน่อไม้ เดี๋ยวเอาอันนี้มันออกก่อน มามาจ้ามากินนำกัน ม่วนผักแวนคำยังไง กินกับอัน ตำมะกอแซ่บๆพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง เนาะ เอาข้าวใส่จะค้ำก่อน มันสิแสบท้องเนาะพี่น้อง ตำมะกอ เห็นบ่พี่น้อง บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำ แต่เป็นเด็กน้อย อยู่บ้าน ไปหาเก็บดีดีพี่น้องเอ้ย มีแต่ยอดใหญ่ๆงามๆผักแวน แซ่บพี่น้อง ไปหาอันหน้านี่แหละจ้ะพี่น้อง หน้าฝนตก หน้าไฮ่หน้านา ไปหาสับหน่อไม้ไผ่ หน่อไม้ไผ่ป่าแหมพี่น้อง มันสิเกิดอยู่นำห้วย แม่อ้วนก็ไปหาสับเนาะจ้ะ ได้กะต่ากับเสียม ก็ไปหาสับ พอสับหน่อไม้ได้หลายแล้วก็กลับบ้านเนาะจ้ะ มาหาเก็บผักอันนี้ล่ะ ผักแว่น อยู่ห้วยเนาะจ้ะ อยู่อันคลองน้ำ เก็บผักไปกินนำเนาะจ้ะ ก็มีผักแว่น ผักหนามเนาะจ้ะ <coughs> มันจะเกิดอยู่นำห้วย <coughs> นำหนองน้ำแบบไฮ่นาเพิ่นแบบเลิกๆ จักหน่อยเนาะจ้ะ มันเป็นเลิงเนาะ บ้านเฮาเอิ้นเลิง ผักแว่นก็เกิดเต็มหมดเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็ผักตบชวาเนาะจ้ะ หลาย ผักคันจองนั่นน่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ซื้อกิน จะเป็นจักหน่อยแม่อ้วนหากินเก่งๆ จ้ะพี่น้อง ยามมื้อเช้าจั่งซี้ <coughs> ตื่นขึ้น ไปหาส่อน ส่อนกุ้งส่อนซิวแหมพี่น้อง ได้สวิงแล้วก็ไปหาส่อน ไปกับหมู่ <laughs> ไปกับเพื่อนสาว อยู่บ้านหนองม่วงเนาะจ้ะ ตำบลโคกกุง อำเภอแก่งคอย จังหวัดชัยภูมิเนาะจ้ะ บ้านแม่อ้วน เผ็ดอยู่เด้อล่ะพี่น้องเอ้ย คันแม่นว่าเว้าเรื่องประวัติชีวิตแต่น้อยๆนี่ สร้างวีรกรรมไว้หลาย <laughs> บ่จบง่ายพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก ตำบักกอนี่พ่อช่างนุ่นตำเด้อจ้ะ ข้าว บ่ได้นึ่งข้าวมื้อเช้า แซ่บคัก ยำยากจักหน่อยจ้ะพี่น้อง ปลาหมึก <laughs> เอา คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เดี๋ยวสิเว้าเรื่องแต่เป็นเด็กน้อยสู่พ่อแม่พี่น้องฟังอีกเนาะจ้า สวัสดีค่ะ